หัวทวนลมอีก
เออ
คือจะให้เขาถอยหลังเข้ามาใช่ไหม เรามืออะไรอ่ะ
เสียงโกย
ไม่ใช่ไม่ใช่ You กอลี่ Yeah, thank you, thank you.
Yeah.
เสียคืออะไร ไม่แล้วกวักมืออะไรขนาดนั้นน่ะ กวักนิ้วหลุดอ่ะพูดเลยเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ไปไหนอะ
กวักไม่เกรงใจหมอเลยด้วยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย ไม่ได้กวักหมอรู้เลยอ่ะ อะไรขนาดนั้น
เอาเปล่า
เอามาหน่อยเร็วมานี่เ
มาก่อนสิ
ดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่มาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารับใคร เดี๋ยวก่อน
มารับทั้งคู่
เดี๋ยวก่อน แม่อย่าด้วย
งานเนี่ยกล้องไปแล้ว
เอาไหนอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ไปแล้วเดี๋ยวดิ อ๋อ ฮะ เอาไม่เอา อ่ะ
ไป
ได้เดี๋ยวถ่ายพี่ด้วยเนี่ย แป๊บนะ
พี่เริ่มอัดคลิปด้วย
อัดอยู่นี่
ไม่ใช่ของพี่
อุ้ยเดี๋ยวสิ พี่จะเอาของด้วย
ได้สิ อ้าวดู
ได้ครับ
เต้ย
กล้องนี้นิดนึงอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
No no
ทุเรียน
โอ้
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 อ๋อ
อ๋อเขาต้องการตอนเซ็น ทำกันถือไว้ก่อนก็ได้
ขอเสื้อกว้างเลยค่ะหมอ
ถือคลิปถือนี่ถ่ายไหม จะถ่ายรูปใช่ไหม
นี่ มึงเซ็นไปไหนเนี่ยมึงเซ็นไปไหนเยอะขนาดเนี้ย มึงเซ็นไปไหน
เดี๋ยวดิอย่าแหก
นี่ อุ้ย ไม่มาเลยเดี๋ยวกูวิ่งไปตรงนู้นเลย
เดี๋ยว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 
ฮะ ก็ดูดิ
เออ
เล่นได้จริง เท้าเอว
อ๋อ
เอวเมมค่ะ
พี่เต้ยเงยหน้าให้แป๊บหนึ่งได้ไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว กล้องพี่ด้วยครับพี่เป็นคนเรียก นี่
โอ้ยนั่นเป็นไงล่ะ
กล้องทำไมวะ
หยอกนะหยอกนะ หยอกเฉพาะคนไทยนะ
กล้องพี่ด้วยจ้า
เอาดิเอาดิเรียกดิ
ต้องเรียนอยู่นะ
เอออ๋อ
ผมถามไหมนะ
โย Short time
Look at me ฮัลโหลสุดหล่อ หมอจ๋า
ดูก้าวข้ามไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
หมั่นไส้
ไม่ได้ขนาดนั้นนี่มันอ๋อ
โอ้เดี๋ยวคืออะไร
มีคนผลัก
กินข้าว ทำนี้
บายบาย
ตายปะ
บาย
มันจะถ่ายรูปกูเนี่ยแหละ
เต้ยครับไล่มากล้องนี้ด้วยนะ
ครับ
แล้วหมดแล้ว
โอเปเซเลเฮเบเซเฮ อ๋อ
มีเพลงประกอบเลยนะ
เราจะได้คุยกับหมอไหม
คือขอคลิปเลยจ้ะเชิญ
เฮ้ยพี่ขอ
โอ้ยพี่ขอด้วยฝากด้วยในเครื่องเดียวกันเนี่ย
เต้ยมองกล้องพี่หน่อยสิ
ครับ
โอ้
โอ้หวานเชียว
กล้องพี่ด้วย
ไม่ชัดอะเอาใหม่ได้ปะ
ใช่ใช่
โอ้ย
เพราะว่าเราใกล้ไปแล้วหรือเปล่า
หมายถึงหน้าเหรอฮะ
เดี๋ยวหนูให้ยืมก็ได้
เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ได้ปะ
เต้ยของฝากอ่ะ
อีกรอบหนึ่งดังๆไม่ใช่ของเรา
มีแต่ว่าเตรียมมาน้อย แบ่งกันได้ไหม
เอาอันนี้ไปแทนกันได้ไหมแบ่งใจเหรอ
แบ่ง
เอานี่ก็ได้
ไว้
เอา
ที่สุดจะต้อแบบนี้ไม่ได้หรอกเอาจริง
เอานี่ก็ได้นะ
เต้ยครับ
โอ้
เต้ยครับ
ครับ
พี่เกดเขาเอามาให้แต่อยากให้เปิดดูเลยอ่ะต้องเปิดดูเลยต้องเปิดดูเลย
อะไรนะ ตอนนี้เลยเหรอครับ
เออใช่พี่เกดดูเลย เร็ว
เขาอัดคลิปให้หนูดูอยู่เนี่ย
โอ้โห reaction
ไป
ยัง
อ้าวดูเลยแล้วเดี๋ยวจะถามด้วยว่าชอบไหมเออ
โอ้ยไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอก
โอ้โห เผื่อมีคนแกล้ง
ตุ๊กแก เออนะ อ่ะหันมาดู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 แล้ว
อู้สวยมากเลย สวยมากเลย
อุ้ยสวยมากอ่ะ
เป็นไง
ว้า
อะไรหรอ
ว้า
ว
คืออะไรอ่ะ
ครับ
เออ
คืออะไรเหรอคะ โชว์หน่อยแล้ว
ลายเซ็นใครวะ
เอ้า
เอาจริงๆดิ
เอาจริงๆ
รู้ไหมของใคร
สตีเวนเชอรา
อ้าวดับแล้ว
ต้อยถือหน่อยถือหน่อยหันมาหน่อย โอเค เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จากพี่เกด
ครับ
พี่เกดไหน
นี่ไง KY Fiction เธอไง